สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่หน่วยงานป้องกันพลเรือนของฉนวนกาซา อธิบายว่าสถานการณ์ในกาซาตอนเหนือที่ถูกทหารอิสราเอลปิดล้อมถือเป็นหายนะ โดยกล่าวว่าชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย หกหมื่น คน ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต มามูดบาซาล โฆษกกองกำลังป้องกันพลเรือนปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา กล่าวในแถลงการณ์เมื่อวันพุธ ในขณะที่กองทัพอิสราเอลยังคงรุกราน และปิดล้อมดินแดนอย่างไม่หยุดยั้ง บาซาลกล่าวต่อไปว่าผู้อาศัยอยู่ในฉนวนกาซาตอนเหนือ ขณะนี้ประสบปัญหาอย่างหนัก หลังจากไม่ได้รับอาหารและน้ำสะอาดเป็นเวลา หกสิบ วันสถานการณ์ในเมืองเบลาเฮียและพื้นที่อื่นๆทางตอนเหนือถือเป็นหายนะ เราไม่สามารถให้บริการด้านสุขภาพ การแพทย์และเหตุฉุกเฉิน แก่ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่เหล่านี้ได้ บาซาวกล่าว พร้อมเสริมว่าบ้านเรือนในพื้นที่กลายเป็นที่อยู่อาศัยไม่ได้ อิสราเอลเปิดฉากสงครามกับกาซาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว โดยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกหลังกลุ่มฮามาสดำเนินการปฏิบัติการอัลอักซอเพื่อต่อต้านระบอบการปกครองของอิสราเอล การโจมตีอย่างนองเลือดของฝ่ายรัฐบาลต่อฉนวนกาซาฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไป สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสอง คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก และบาดเจ็บอีก หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยห้าสิบ คน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายพันคนที่สูญหาย และสันนิษฐานว่าเสียชีวิตอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ด้านระบอบการปกครองเทลอาวีฟกำหนดให้ปิดล้อมอย่างสมบูรณ์ในดินแดนดังกล่าว โดยตัดเชื้อเพลิงไฟฟ้าอาหารและน้ำกับชาวปาเลสไตน์มากกว่า สอง ล้านคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นค่ะ ไปต่อกันที่เกาหลีใต้กันบ้างค่ะ ที่พรรคประชาธิปไตยแห่งเกาหลีซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักของเกาหลีใต้ ร่วมมือกับฝ่ายค้านพรรคเล็กอีกห้าพรรคยื่นญัตติถอดถอนประธานาธิบดียุนซอกยอลในการประชุมใหญ่สมัชชาแห่งชาติ ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนห้าสิบนาทีของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นเกาหลีใต้การเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติร่วมกัน หลังจากที่สมัชชาแห่งชาติเกาหลีใต้ มีมติเมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของเมื่อวานนี้ ให้ผ่านญัตติเพิกถอนการประกาศกฎอัยการศึกฉุกเฉินของยุน ซึ่งได้รับการลงคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์จากสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน จากทั้งหมด สามร้อย คนที่เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว พรรคประชาธิปไตยแห่งเกาหลีกล่าวว่ามีเป้าหมายที่จะให้ร่างกฎหมายถอดถอนผ่านระหว่างวันศุกร์ถึงวันเสาร์นี้โดยร่างกฎหมายถอดถอนต้องได้รับการลงคะแนนเสียงภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากยื่นญัตติไปยังการประชุมใหญ่ ขณะเดียวกันพรรคพลังประชาชนซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศในวันนี้เช่นกันค่ะว่ามีแผนจะลงคะแนนเสียงคัดค้านญัตติถอดถอนประธานาธิบดียุนซึ่งประกาศกฎอัยการศึกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยการตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นในการประชุมฉุกเฉินของพรรคเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันพุธตามเวลาท้องถิ่นค่ะ ไปต่อกันที่ตลาดการเงินโลกสำหรับปีหน้ากันบ้างค่ะที่ธนาคารแซกโซของเดนมาร์กเปิดเผยรายงานการคาดการณ์ที่อุกอาจประจำปีโดยพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่เป็นไปได้แต่อาจไม่น่าเป็นไปได้ซึ่งอาจเขย่าตลาดการเงินโลกในปีหน้าตามแนวโน้มของธนาคารเพื่อการลงทุนปีหน้าโลกจะพยายามหาทางเลือกอื่นแทนเงินดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่ฝ่ายบริหารของโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังเข้ามามีอำนาจต้องการกำหนดอัตราภาษีนำเข้าจำนวนมากขณะเดียวกันก็ลดการใช้จ่ายของรัฐบาลด้วยความช่วยเหลือของแผนกประสิทธิภาพของรัฐบาลที่ดำเนินการโดยอีลอน มัสก์ผลกระทบต่อเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นเลวร้ายต่อการค้าทั่วโลกเนื่องจากจะตัดอุปทานเงินของดอลลาร์ที่จำเป็นออกไปเพื่อรักษาวงล้อของระบบเงินดอลลาร์ทั่วโลกให้หมุนต่อไปและอาจเสี่ยงต่อเงินดอลลาร์หัวหน้าของแซกโซกล่าวซึ่งก็คือนักยุทธศาสตร์มาโครจอห์นฮาร์ดีผลก็คือตลาดคริปโตจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นสี่เท่าเป็นมากกว่า สิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่เงินดอลลาร์สหรัฐจะร่วงลงร้อยละยี่สิบเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักและร้อยละสามสิบเมื่อเทียบกับทองคำขณะเดียวกันนักวิเคราะห์จากธนาคารในโคเปนเฮเกนยังคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดของผู้ผลิตชิป NVIDIA จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าของ Apple ซึ่งอัดแน่นไปด้วยพลังโดยความพร้อมใช้งานที่มากขึ้นของชิป Blackwell ซึ่งเป็นทรานซิสเตอร์ที่ปฏิวัติวงการขณะเดียวกันการแข่งขันด้านอาวุธของ เอ ไอ ที่เข้มข้นขึ้นเนื่องจากไม่มียักษ์ใหญ่หรือแม้แต่รัฐบาลใดที่ต้องการถูกทิ้งไว้ข้างหลังและเมื่อค่าไฟฟ้าของศูนย์ข้อมูล เอ ไอ เพิ่มสูงขึ้นความต้องการสำหรับชิป Blackwell ที่ทรงพลังแต่ยังกินไฟน้อยกว่าทำให้ NVIDIA ขึ้นครองตำแหน่งบริษัทที่ทำกำไรได้มากที่สุดตลอดกาลค่ะ ขณะเดียวกัน Saxo Bank ก็เปิดเผยการคาดการณ์ตลาดโลกปีหน้าโดยโอเลฮันเซนซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์สินค้าโภคภัณฑ์ค่ะระบุว่าราคาทองคำอาจพุ่งแตะ สามพัน ดอลลาร์หรือสูงกว่าต่อเนื่องจากผลงานทำลายสถิติในปีนี้เนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์และแนวโน้มลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐซึ่งฮันเซนได้ชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่สามด้านหลักหนึ่งคือด้านตลาดการเงินคาดว่าราคาทองคำจะทำสถิติใหม่ต่อเนื่องจากปีนี้โดยอาจพุ่งแตะ สามพัน ดอลลาร์หรือสูงกว่า เนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและกระแสลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐทั่วโลกประกอบกับนโยบายขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทรัมป์ต่อกลุ่ม BRICS อาจส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ สอง คือด้านพลังงานซึ่งคาดว่าโอเปกจะเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่จากการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าที่กระทบต่อความต้องการของน้ำมันขณะที่ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตลาดพลังงานซึ่งจะส่งผลต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆทั้งโลหะเงินก๊าซธรรมชาติและทองแดงสาม คือด้านเทคโนโลยีค่ะ NVIDIA จะมีบทบาทสำคัญในด้านการแข่งขันทางเทคโนโลยีระดับโลกขณะที่จีนอาจออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ๆในตลาดโลกค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะหลังฟิลิปปินส์ออกกฎหมายทางทะเลฉบับใหม่เพื่อยืนยันสิทธิ์ทางทะเลท่ามกลางเหตุเผชิญหน้าล่าสุดระหว่างเรือยามฝั่งฟิลิปปินส์และจีนตามแนวปะการังสกาโบโร มะนิลากล่าวหาว่าจีนยิงปืนฉีดน้ำและเฉี่ยวเรือยามฝั่งฟิลิปปินส์ขณะที่จีนอ้างว่าฟิลิปปินส์รุกล้ำน่านน้ำจีนในบริเวณที่จีนเรียกว่าเกาะฮวางหยานซึ่งอยู่ห่างจากเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรและอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์ด้านประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ได้ลงนามในกฎหมายสองฉบับเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนเพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลและกำหนดเส้นทางเดินเรือสำหรับเรือต่างชาติส่งผลให้จีนประท้วงและเรียกว่าเป็นคำตัดสินที่ผิดกฎหมายแต่ไม่เพียงจีนเท่านั้นค่ะเพราะกฎหมายฉบับนี้ยังสร้างความไม่พอใจให้กับมาเลเซียเนื่องจากมีการอ้างสิทธิ์เหนือรัฐซาบาที่อุดมไปด้วยน้ำมันในเกาะบอร์เนียวซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทตั้งแต่ยุคอาณานิคมซึ่งผู้อำนวยการสถาบันการศึกษากลยุทธ์ของมาเลเซียชาริมานล็อกแมนระบุว่าการอ้างสิทธิ์ของฟิลิปปินส์อาจยั่วยุมาเลเซียเป็นพิเศษเพราะรัฐซาบามีประชากรเกือบสี่ล้านคนและใหญ่เป็นอันดับสองของมาเลเซียค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ